แบบฝึกหัด 5.6 หน้า 26 นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ครั้งหนึ่ง มีนักเรียน 75% ของนักเรียนที่เข้าสอบ สอบผ่านเกณฑ์ ถ้ามีนักเรียนเข้าสอบ 264 คน การสอบครั้งนี้มีนักเรียนที่สอบไม่ผ่านเกณฑ์กี่คน สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะก็คือจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ 264 คน และเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่เข้าสอบแล้วสอบผ่านเกณฑ์นะคะคือ 75% ดังนั้นนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ก็จะคิดเป็น 100 ลบ 75 เท่ากับ 25% นะคะ ครูจะใช้ 25% ในการคำนวณคำตอบในข้อนี้นะคะ วิธีทำค่ะ ถ้ามีนักเรียนเข้าสอบ 100 คน สอบไม่ผ่านเกณฑ์ 25 คน ถ้ามีนักเรียนเข้าสอบ 1 คน สอบไม่ผ่านเกณฑ์ 25 ส่วน 100 คน ถ้ามีนักเรียนเข้าสอบ 264 คน สอบไม่ผ่านเกณฑ์ นำ 264 คูณกับ 25 ส่วน 100 นะคะ 25 กับ 100 ตัดทอนได้นะคะ 25 1 25 25 4 ได้ 100 ต่อไป 4 กับ 264 ตัดทอนได้นะคะ 4 1 4 4 คูณ 6 ได้ 24 เหลือ 24 4 คูณ 6 ได้ 24 เหลือ 66 คูณ 1 66 คูณ 1 ได้เท่ากับ 66 ดังนั้นนะคะ การสอบครั้งนี้ มีนักเรียน ที่สอบ ไม่ผ่านเกณฑ์ 66 คน คำตอบก็คือ 66 คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ สนามกีฬาศุภชลาศัย กรุงเทพมหานคร จุคนได้ 35,000 ที่นั่ง ถ้าการแข่งขันกีฬาครั้งหนึ่ง มีผู้เข้าชม 76% ของจำนวนที่นั่งทั้งหมด ยังเหลือที่นั่งว่างอีกกี่ที่นั่ง ในข้อนี้ก็เช่นกันนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะก็คือจำนวนที่นั่งทั้งหมด 35,000 ที่นั่ง และบอกว่ามีผู้เข้าชม 76% แต่สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือยังมีที่นั่งว่างอีกกี่ที่นั่ง เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ มีผู้เข้าชม 76% แสดงว่ามีที่นั่งว่าง 100 ลบ 76 เท่ากับ 24% นะคะ วิธีทำค่ะ บรรทัดแรกนะคะ ถ้าสนามกีฬา มี 100 ที่นั่ง จะเหลือที่นั่งว่าง 24 ที่นั่ง ถ้าสนามกีฬา มี1ที่นั่ง จะเหลือที่นั่งว่าง เศษ 24 ส่วน 100 ที่นั่งนะคะ ต่อไปค่ะ สนามกีฬา มี 35,000 ที่นั่ง จะเหลือที่นั่งว่าง นำ 35,000 คูณกับ 24 ส่วน 100 นะคะ ได้เท่ากับ 0 ตัด 0 ได้นะคะ ก็จะเหลือ 350 คูณ 24 นะคะ 350 คูณ 24 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณ 5 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 4 คูณ 3 ได้ 12 บวกอีก 2 เป็น 14 ต่อไปเติม 0 นะคะ เปลี่ยนตัวคูณเป็นเลข 2 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 3 ได้ 6 บวก 1 เป็น 7 นำมาบวกกันนะคะ ได้เป็น 8,400 เท่ากับ 8,400 ที่นั่ง ดังนั้นนะคะ ยังเหลือที่นั่งว่างอีก 8,400 ที่นั่ง คำตอบนะคะ 8,400 ที่นั่ง ในข้อนี้ถ้านักเรียนคิดจาก 76% ก็ได้นะคะ เป็นจำนวนผู้เข้าชม คิดจำนวนผู้เข้าชมออกมาแล้ว นำ 35,000 ลบจำนวนผู้เข้าชมออก ก็จะเหลือจำนวนที่นั่งที่ว่างนะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ชาวสวนปลูกทุเรียนพันหมอนทอง 85 ต้น ปลูกทุเรียนพันก้านยาว 80% ของทุเรียนพันหมอนทอง ชาวสวนปลูกทุเรียนทั้งหมดกี่ต้น สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือจำนวนทุเรียนทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็คือ พันหมอนทองรวมกับพันก้านยาว เราทราบจำนวนของทุเรียนพันหมอนทองแล้วนะคะว่ามี 85 ต้น เราจะต้องหาจำนวนของทุเรียนพันก้านยาวนะคะ โดยเราทราบว่าทุเรียนพันก้านยาวมี 80% ของทุเรียนพันหมอนทองนะคะ วิธีทำค่ะ ถ้าปลูกทุเรียนพันหมอนทอง 100 ต้น จะปลูกพันก้านยาว 80 ต้น ถ้าปลูกทุเรียน พันหมอนทอง 1 ต้น จะปลูกพันก้านยาว 80 ส่วน 100 ต้น แต่ชาวสวนปลูกทุเรียนพันหมอนทอง 85 ต้นนะคะ ปลูกทุเรียนพันหมอนทอง 85 ต้น จะปลูกพันก้านยาว นำ 85 นะคะ คูณกับ 80 ส่วน 100 เท่ากับ 0 บนกับ 0 ล่างตัดทอนได้นะคะ ต่อไป 8 กับ 10 นะคะ ใช้สูตรคูณแม่ 2 ตัดทอน 2 4 8 2 5 10 5 กับ 85 ตัดทอนได้นะคะ 5 1 5 5 1 5 8 ลบ 5 เหลือ 3 เป็น 35 5 7 35 เหลือ 17 คูณ 4 นะคะ 4 คูณ 7 ได้ 28 ใส่ 8 ทด 2 4 1 4 บวกอีก 2 เป็น 6 ได้เป็น 68 ต้น ซึ่งก็คือจำนวนของทุเรียนพันธุ์ก้านยาวนะคะ โจทย์ถามว่าชาวสวนปลูกทุเรียนทั้งหมดกี่ต้น เราก็จะนำจำนวนทุเรียนพันธุ์หมอนทอง 85 ต้น บวกกับจำนวนทุเรียนพันธุ์ก้านยาว 68 ต้นนะคะ ดังนั้น ชาวสวนปลูกทุเรียนทั้งหมด 85 บวก 68 ได้เท่ากับ 153 ต้น คำตอบก็คือ 153 ต้น